Special point. Double kill. Headshot. Special force.
ดาว ยศสี่ดาวห้าดาวเท่ดี ยศพนสุดแล้วเหรอใช่ครับยศสุดแล้วยศตัน
Man down. Man down. Man down. Man down.
นี่
Enemy down.
ทีแม่งดัน ต้องเอาตัวอึดมาสู้กับมัน
Special point.
ข้างบนเหรอ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Enemy down.
หมามันนอนกลางถนนนะมันนอนตรงเส้นกลางอะเส้นกลางสีขาวแล้วมันตัวสีขาวอะ เส้นกลางสีเหลืองๆแล้วนะ ผมไม่เห็นเว้ย คือจังหวะเห็นคือแบบว่า นี้แล้วอะ เฮ้ยเชี่ย
Special point. Double kill. Headshot. Special force.
อืม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แต่มันก็ไม่มีตัวนะคือมันก็ไม่ได้ตายอ่ะคือมันไม่มีตัวที่นอนอยู่กลางถนนไงคือถ้ามันตายมันก็นอนกลางถนนถูกต้องไหมคือถ้ามันแบบ ชนอ่ะ แต่ ผมคิดว่ามันน่าจะ
Man down.
แถลบอะแบบเนี่ยมันลุกมาเงี้ยปุ๊บเสบไปเงี้ย
Man down.
แถลบมันน่าจะเจ็บไปแหละนะรถชนอ่ะมันก็จะเจ็บมันก็เจ็บไปแหละแต่คือว่ามันก็ไม่ตาย แล้วผมก็ไม่รู้เป็นหมาใครด้วยเป็นหมาจรหรือเปล่าเพราะว่าหมาเยอะมากนะครับบ้านผมมานอนคือแบบนอนทั้งทุกคืนอ่ะคือบ้านหนึ่งเขาก็เลี้ยงหมาไง ต่างบ้านต่างเลี้ยงหมาตัวสามตัวบ้างอะไรเงี้ย เลี้ยงทุกบ้านอ่ะ ชนหมาเขา
Special point.
แต่จริง ก็ไม่ตายก็โอเครถผมก็พัง แต่ก็เอามันใส่คืนได้จริงๆมันใส่คืนได้แต่คือมันหักไปแล้วไงข้างในมันหักไปนิดนึงอ่ะมันเป็นมันเป็นพลาสติกอะครับ
Man down. Man down.
Headshot. Double kill. Headshot. Double kill.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อืม
Enemy down.
โอ้โหเหี้ยซากเลย เฮ้ยตบกันเออ มา เออโดน หนึ่ง อ่าเรียบร้อย
Kill them all.
Enemy down.
พอเปิดกองปุ๊บแล้วก็อุ้ยโดนยิงหลัง อ๋อโอเคหมดละ อยู่ซ้ายมือ ไป กองหัวเห็ดเออแล้วก็ไปใส่ไม่ไม่คือเราเราตอนแรกเราถอดกองก่อนเราเอาเอาคอมันออกก่อนขันคอออกแล้วก็มันก็ขับรถแบบว่าไม่มันไม่มันไม่เต็มที่ว่ะ สุดท้ายครับ ไปเปลี่ยนเป็นกองเปลือยเลยครับก็คือกองหัวเห็ดนั่นแหละกองเปลือย
Enemy down.
ใส่กองเปลือยมาเป็นสิไอ สามสี่ห้าปีอะ มาเปลี่ยนกองกลับเมื่อไม่นานมาเนี้ย โอ้โหเชี่ยมุมมึงนะ ก็จะพังให้ได้เลยอะ
Enemy down.
แล้วพอมาผ่าเครื่องก็เริ่มดีขึ้นครับ เรียบร้อยเพราะขับขับขึ้นภูหินไม่ไหวอะ เกียร์หนึ่งนะทุกคนช้างขึ้นภูหินตรงเนี้ยเกียร์หนึ่งขึ้นไม่ไหวทุกคนเหี้ย ขึ้นไม่ไหว เกียร์หนึ่งแล้วนั่งคนเดียวด้วยนะนั่งคนเดียวแบบขนาดนั่งคนเดียวอะ คนยิงแรงมากเลย เชี่ยมีตัวนอนตัวหนึ่ง โอเคตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รถผมน้ำมันเข้ากองชิบหายหมด เลยไม่เก่งอ่ะ
Headshot.
อ้าวตบล่วงเลย
Double kill. Headshot. Kill.
เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รถเราไม่ค่อยจะดูแลไง รถผมมันไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยล้างแม่งไปไป ล้างล่าสุดนี่ก็สองสองปีแต่เพิ่งไปล้างมาเนี่ย ล้างบอกสายหัวร้านอะ ร้านสายหัวเลยไอ้เชี่ยเอ้ย เหมือนรถชาวนาที่เอาไปลุยลุยลุยโคลนอะลุยลุยนากันแหละไอ้เชี่ยที่แบบอันเยอะอย่างนั้นเลย นะครับ พอมีรถยนต์แล้วผมก็ไม่เอาแล้วไง แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ขี่แล้วใช่ไหมรถยนต์มาเนี่ยแล้วก็ขับรถยนต์อย่างเดียวก็ ไม่ค่อยได้ดูแลมัน เฮ้ยชนะได้ปะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พลิกเกมพลิกเกม เฮ้ยมันทุกคนเงียบเลยวะฮะ ทำไมทุกคนไม่ดูไม่คุยกับผมเลยวะคุยอยู่คนเนี้ย ปืนที่ยิงเร็วจริงๆอุ้ยตอนนั้นยิงแรงกันวะเฮ้ย
Enemy down.
โอ้โห เพลินเพลินเหรอ เพลินเที่ยวตรงเนี้ยเต็งว่ะ ที่ใช้รถยี่ห้ออะไรตอนนี้ขับ Corolla Cross อยู่ครับผม โตโยต้า อ๋อเออเล่าให้ฟังวันเนี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เราก็อยากจะไปรถผมไม่ล้างมาประมาณ